สวัสดีจ้าทุกคน ฉันน่ะเลี้ยงงัวที่เมืองไทย แต่ก่อนหน้าเนี่ยฉันน่ะเคยเจอปัญหาในการเลี้ยงงัวขุนมากมาย ก็เช่นงัวกินเยอะแต่น้ำหนักก็เพิ่มช้า งัวก็ป่วยบ่อย ท้องก็เสียก็ไม่มีแรง ต้นทุนอาหารก็สูงแต่ผลลัพธ์อ่ะไม่เป็นอย่างที่ฉันน่ะหวังเลย ฉันน่ะก็กำลังจะหาวิธีปัญหา แก้ปัญหาและก็โชคดี ที่ฉันน่ะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Goldking USA ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มการเจริญเติบโตที่ปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพสำหรับควาย งัว หมูไก่และเป็ด ฉันก็เลยตัดสินใจลองใช้ดู และก็พบว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมีประสิทธิภาพมากสำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็หลังจากผ่านไปแค่ 7 วันนะ งัวก็กินอาหารได้ดีขึ้น เติบโตเร็วขึ้น เนื้อก็แน่นดูดี และแต่ละตัวก็ดูมีสุขภาพที่ดี และก็เนียนเรียบ Goldking 1ถุง ก็สามารถผสมกับอาหารได้ 1 ตัน ให้คุณใช้ได้อย่างสบายสบายไปเลยจ้า ตอนแรกอ่ะ ฉันก็ลองใช้แค่ 2 ตัว แต่ตอนเนี้ยฉันก็เห็นว่ามันน่ะได้ผลดีมาก ฉันก็เลยซื้อมาทั้งลังเลย เพื่อที่ว่าได้ในราคาถูก แม้จะไม่คุ้มค่าอะไรมาก แต่ก็คิดรวมแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่งัวก็โตเร็วขึ้น และก็แข็งแรง และก็ช่วยประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงได้มากเลยค่ะ ดังนั้นนะ ใครก็ตามที่เลี้ยงงัวที่ผอมแล้วก็โตช้า ควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงงัว Goldking USA ฉันรับประกันว่าจะเห็นผลทันทีเลยจ้า